มีผู้หญิงด้วยนะนะผู้หญิงกำลังนอนอยู่นะ ใจเย็นพี่ว่าใจเย็น เฮ้ยพี่ว่า ทำอะไรผู้หญิงวะพี่วัด ก็สวัสดีครับจากช่องน้องวินคนเล่นกับผีนะทุกคน ก็วันนี้นะผมก็จะพาขึ้นไปหานะเราที่ฝั่งชายแดนนะ เพราะเราก็ได้เดินทางมากับเขานะเรามาทางภูเขานะทุกคน วันนี้เราก็ไม่ได้เดินทางมาแค่คนเดียวนะผมก็ได้มากับพี่วัดนะครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อวันนะครับผมก็เราจะไปหาญาติญาตินาๆกันนะที่ฝั่งชายแดนฝั่งพม่าตอนนี้คือเราเดินข้ามมาลูกหนึ่งแล้วแล้วก็เหลืออีกลูกหนึ่งนะคืออยู่ข้างหน้านู่นนะ
ใช่ครับ ใช่ อันนี้คือ
คือเรา
เรามาพักกัน
ใช่มาพักคือตอนนี้เหนื่อยมากๆทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปต่อนะ
ใช่ไปอีกไกลอยู่นะทุกคนเพราะอันนี้เราแค่พักกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะให้หายเหนื่อยแล้วเราค่อยเดินไปถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปกันเลยครับ
ครับผม
เราใส่กางเกงขาสั้นมันเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เดินสะดวกนะทุกคน
ใช่คือเรา
เพราะมันทำให้เดินสะดวกยิ่ง
คือเราไว้ของตรงชายแดนนะคือเรามาแบบตัวเปล่าเลยทุกคนเพราะว่ามันก็ข่าวลูกหนึ่งนะแค่ข่าวลูกเดียวนะครับผม
ใช่ แต่เราก็ได้กินข้าวกินน้ำกันมาแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ได้พักกันมาแล้ว นี่ทางนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทาง
ก็คือเรามาแค่มาเยี่ยมเฉยๆนะแบบไม่ได้มานอนค้างคืนนะทุกคน
กลัวถ้าถ้าถ้าเป็นตอนเย็นแล้วเนี่ยเราจะไม่กลับมานะเพราะมันมีสิ่งลี้ลับเยอะนะทางเนี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่า
เขาบอกกัน
ไม่กล้ากลับมาแน่นอนทุกคน
ไม่กล้ากลับมาเนี่ย เพราะถ้าเราสองคนนี้ยากที่จะกลับมา
ใช่
ถึงฝั่ง ชายแดนเนี่ย
ไป
เอาแค่เข่าลุงนี้ก็ผมก็ปวดขาแล้วพี่วันเนี่ย
นี่นะทุกคน ใช่เนี่ยข่าวลูกนี้คือสูงมากนะทุกคน
นี่แหละเข่าลุงเนี่ย
ข่าวสุดท้ายนี่แหละคือสูงมากแล้วก็มีก้อนหินเต็มไปหมดเลย
คืออันนี้เราต้องขึ้นไปแล้วก็ลงไปนู่นนะ
ใช่
ชวน
เราขึ้นไปเสร็จเราลงไปแล้วก็จะเจอหมู่บ้านนะ
ดูที่ผมยังนั่งขานเลย
ใช่ ต้องเดินสี่ขาเลยนะครับผม ก็เป็นไปได้คือข่าวแบบ มันชันไงทุกคน
เหนื่อยอยู่นะ
เดินยากอยู่นะเพราะว่าเขาลูกนี้สูงสูง สูงกว่าที่เรา ขึ้นกว่าเมื่อกี้นะทุกคนเพราะว่า อีกอย่างเขาลูกนี้ เป็น
จวดหมดแรง
ทางเส้นเดียวเป็นทางลัดอะที่ไปให้ไวที่สุดอะ
ใช่เพราะเพราะเราถ้าเราขึ้นเขาลูกนี้ปุ๊บเราลงก็ถึงเลยนะเพราะเลยมันแบบเลยใกล้สุดเนี่ย
ใช่ อืมมันเป็นทางลัดเนี้ยแต่มันคือเขา
ทางนี้ แต่มันจะเหนื่อย
ใช่มันมันชันไงมันก็เลยแบบเขาสูงไงทุกคนดูอยู่ข้างบนนู่นนะดู เป็นทางเดียวที่เราไปเดินแบบเดินไวที่สุดนะแต่คือเหนื่อยมากต้องพัก
แต่ไอไอลูกที่เรามาเมื่อกี้ไม่ใช่เจอลูกนี้ผมพอเลยเว้ย
ใช่ ใช่นี่ไงดูดิทุกคน
เหนื่อย
ดู คือเหนื่อยมากนะครับบอกเลยพี่ไป
ขอขอพัก
เดี๋ยวเราซื้อต่อ
ขอพักหน่อย
เนี่ยพักก็
ปวดขา คือมันก็เป็นป่าหมดเลยนะ
ใช่ไป
มันก็จะเป็นแค่เส้นทางให้เราเห็นขึ้นไป
ก้อนหินก็เยอะเองนะทุกคน
ใช่
อืม
นี่ถ้าเราลงไปนี่ฟู่ไปนู่นเลยนะถ้า
ใช่ถ้าแบบคือแบบโอ้โห
ถ้าเราประมาท
ทุกคนถ้าล้มลงไปนู่นอาจจะไปข้างล่างนู่นก็ได้ทุกคนไม่อยากจะคิดเลยนะ
แต่กิ่งไม้กิ่ง ไป โอ้ยปวดขาเหมือนกันนะ
ดูแล้วก็เดินง่ายอยู่นะแต่เข่าสูงนะครับ
ที่มันสูงไงพี่วัด
เดินง่ายอยู่นะแต่ เข่าสูงมากทุกคน อยู่ข้างบนนู่นอ่ะ
ผมต้องลงต้องขาแล้วนะ
ดูน้องลงนะทุกคนดู
หมดแรง
ดูแทบจะเดินไม่ได้นะเพราะว่า
หมดแรงเลยพี่
ข่าวลูกนี้บอกเลยเอาเรื่องอยู่นะพี่
ดูในกล้องนี่จะอ่านไม่เท่าไหร่ถ้ามาลองได้มาคืนนี้ รู้เรื่องนะทุกคน
เดินแป๊บเดียวทุกคนหอบเหนื่อยอ่ะ คือข่าวมันสูงมาก ถึงฝั่งพม่าแล้วนะครับผมทุกคนก็ข่าวตรงนี้ลงเสร็จนะขึ้นแล้วก็ลงไปเนี่ย คือถึงเลยนะครับผม
ไปถึงพี่วัดเข้าพักกัน เรานั่งพักกันก่อน
ไป
ตรงนี้ก่อน
เราพักกันนี้ ดูน้องลงไม่ไหวแล้วนะ ไป
หาที่ลมๆหน่อยจะได้นั่งคุยกับพี่ที อืม อืม เหนื่อยมาก เหนื่อยมากทุกคน
ดูบรรยากาศดิ คือ สูงมากนะครับพี่ๆเขาลงเนี่ย
คืนนึง ใช่ ถ้ามันไม่มีอันนี้นะผมก็จะถ่ายให้พีดูแบบนี้ คือร้อนแล้วก็เหนื่อย
ใช่เหนื่อยมากนะ
แต่วันนี้เราก็อยาก มีหนวดหนวดหรือสีเด็ดทุกคน มีกล้วยไม้ด้วยนะ สวยมากเลย
ก็เป็นอีกอย่างเนี่ยท้าทายนะทุกคน
นี่คือกล้วยไม้นะเป็นหนวดฤาษี เก็บไว้ห้อยตามกิ่งมุงกิ่งไม้สวยมาก ไม่จริง
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักก่อน
พักก่อนเราก็ค่อยเดินทางขึ้นไปต่อ
เขาเลยสูงมากคน นี่ทางนี้นะทุกคน เดี๋ยวพักครู่นึงเขาลูกนี้แหละเอาเรื่องสุดแล้ว
ขึ้นขึ้นเสร็จไม่ว่านะทุกคนพอเราขึ้นเสร็จเนี่ยเราก็ต้องลงไปต่ออีก
ใช่ ก็เอาเป็นว่าไกลไกลอยู่นะทุกคนไกลนะอันนี้ทางลัดนะครับผมไกลนะ
เอาไกล
ถ้าแบบถ้าไปทาง
ถ้าเราไปทาง
ไปทางมันมีทางนั่งน้ำมันเนี้ยเอ้ยทางไหนวะข้างล่างอะ
ใช่พี่
ตรงร่องห้วยเออทางนั้นแหละแต่มันไกลนะทุกคนเพราะว่ามันอ้อมไง
แล้วฝั่งนั้นมันอะไรเขาบอกมีมีโจรดักปล้นเยอะ
ใช่มีโอ้โหจน
มันอันตราย
จนป่าแบบระบาดหนักมากเดี๋ยวนี้
ส่วนมากเขาจะใช้ เขาจะใช้เส้นทางนี้ไง
เมื่อวาน เดี๋ยวคอยดูทุกคนคลิปหน้านะเดี๋ยวต้องมีการแก้แค้นแน่ผมจะแก้แค้นนะจะเอาคืนนะ
เออที่ผมโดนไอ้ ไอ้นั่นอะ
จริงลงลง จนป่าแบบอยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะ
ไอ้สองตัวนะ
โอเคอยู่ใช่
แต่มันรู้จากเส้นทุ่งเส้นทางหมดนะดู
เออมันมันรู้มันดักทางเป็นด้วยทุกคนจนป่าแถวนี้ไม่ธรรมดานะ
มันดักเรานะ อืม
เมื่อวานก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยว
ไม่รู้มันหลุดมาจากฝั่งไหน
ใช่
ผมว่าไม่ฝั่งพม่าก็ฝั่งนู้นนะพี่
เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาคืน
ทางชายแดน
ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อไหมไป
ไป
ก่อนนะครับพี่เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะ คือตอนนี้ มันยังเหลือไกลนะครับผมพี่ ต้องใช้เวลานะ
โอ้ทางนี้รกขึ้นเยอะเลยพี่วัดดู โหตัวผมนี่คือหญ้าสูงกับผมอีกอะ คือตอนนี้หญ้าสูงกับผมอีก
โอ้ ตรงนี้จะลกๆหน่อยนะครับผมพี่
โอ้ทุกคน
เพราะว่า
ดูวิวสวยมาก
เวลาที่เรามาไกลมากทุกคน
สวยมากนะทุกคนโอ้ เหนื่อยจริง ไปเราขึ้นไปต่อเลตโก้
นี่นะฝั่งชายแดนนะครับผมมีฝั่งนู้นนะ เราอยู่ตรงนี้ต่อนะ
โอ้เอาแล้วขึ้นภูเขาลูกนี้อีกแล้ว
ถึงคนเยอะนะ
ปกติเนี่ยเราจะไม่มาทางนี้นะเพราะเราไปฝั่งนู้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะมีกับ
ใช่ เพราะเพราะตรงนี้
น้าเราเป็นคอยเป็นไกด์นำทางนะ
ใช่
ไปเราจะขึ้นไปต่อกัน แล้วเราค่อยขึ้นไปพักตรงบนยอดเลยนะ
แล้วก็ไม่มีใครผ่านมาเลยคืออาจจะดูรกๆหน่อยนะ
เราขึ้นไปพักบนยอดเลยทีเดียวเลยทุกคน เราก็จะขึ้นไปถึงนู่น ทางก็อาจจะรกนิดนึงตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนสัญจรนะ ไปพี่วัด เราขึ้นไปกันต่อ
คนรีวิวให้ดูด้วยนะครับผมเลยถ่ายวิวให้ดูนะ
ขึ้นสูงมาก
สูงมากนะทุกคน
ดู
อุ้ยต้องลง
ว่าไหมพี่วัด
เกือบลื่นลงไปเลย
ปวดขาจริง คือรู้สึกแบบไม่ได้เดินแบบนี้ไงนานแล้วด้วย
ใช่ไม่ได้เดินนานแล้วก็ ต้องมีอาการนะครับผม
มันก็จะเป็นห้อง
คือตอนนี้ผมหอบแล้วก็เหนื่อยมากนะ
ใช่ แต่เขาหลังจะไม่มาเส้นทางนี้อีกเราก็จะไปกับน้าเราดีกว่าให้น้าเราเป็นไอ้นั่น
เพราะทางนี้มันต้องมันเป็นทางลัดก็จริงนะแต่มันขึ้นเขาแบบเขาสูงมากๆนะ
มันเยอะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปพักข้างบนเลยพี่วัด
ใช่
ดูเราขึ้นมาโหไกลมาก ทุกคน สองก็ภูเขาสองลูกอะ
ใช่
อันนี้ลูกที่สองนะ หนักสุดลูกเนี้ย โอ้เหนื่อยจริงพี่ แล้วดูอีกโน่นข้างในอีกทุกคน เหลือเยอะจัง ปกตินี่ผมเดินภูเขานี่ไม่เคยมีหอบนะ
ใช่
เจอลูกนี้นี่หอบเลย เหนื่อย มีอาการเลยอะ วันนี้เราจะขึ้นไปถึงไหมเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยน้องหลง
ฮะ
พี่ทำของตกว่ะ
อะไรวะพี่
ของตก
ฮะ
พี่ทำของตกว่ะ
คือ พี่ทำอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยใครวะ
ไอ้น้องลง
ใครวะ
เฮ้ยของหายไปไหนวะ เสียงใครวะ อันนี้
เฮ้ยพี่วัดระวังโจรโจรป่านะพี่
ไม่รู้ว่า เสียงอะไรวะ
ใครวะ
ประมาณนี้เราไปเสียงอะไรเดี๋ยวไปดู
เฮ้ยใครวะ
ประมาณน้องหลงบน หัว
เฮ้ย ทุกคนเราจะแอบดูว่านะครับ โจรป่าหรือเปล่าพี่ มีผู้หญิง มีผู้หญิงด้วยนั่นนะมีผู้หญิงผู้หญิงกำลังนอนอยู่นะ ใจเย็นพี่ว่าใจเย็น เฮ้ยพี่ว่า
เออเออ เออ เออเออ
ทำอะไร ยิงว่ะพี่
เอ้ย เออเออ
มันคล้ายๆโจรป่าแบบ
เออ
ลักพาตัวหญิงสาวมาพี่
เออ เออ
มันคล้ายๆโจรป่าแบบลักพาตัวหญิงสาวมา เป็นผู้หญิงนะ
เออ เออเออ เออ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  เออ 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 จ้า จ้า
พี่มันเป็น เป็นผู้หญิงผู้ผู้หญิงพี่
ฮะ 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 พ่อพ่อ พ่อ พ่อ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  เออพ่อ
ผู้หญิงนะทุกคนพี่ผู้หญิง
พ่อพ่อเออพ่อพ่อ พ่อ พ่อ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  เออ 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 พ่อ
มันจังหวะยิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่วัน
ไปไป
โอ้ยเยี่ยมเอง เดือดแล้วได้พี่
ไปน้องๆไป ไปไปเร็ว
เชี่ยมันเหยียบโดนขวด
ไปไป เดี๋ยวว่าทางนี้ทางนี้ไปไปทางนี้แล้ว ตกใจเลย
ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมทุกคน คือ
ใครมาทำอะไรเรื่องบ้าๆในป่าวะ เกือบเลยเกือบเลยเมื่อกี้
ผมเหยียบโดนขวดอะดีนะ มันเหมือนโจรป่าแบบ ลักพาตัวหญิงสาวมาบ่อย
ไม่รู้น่าจะใช่ว่ะ ไม่แน่เหมือนกันนะทุกคน
ร้อนชิบหาย
แล้วเราจะไปยังไงเนี่ยทีนี้คือเราต้องกลับทางนู้นเท่านั้นนะ
ใช่เราต้องกลับทางที่อะไรจนดักบนเยอะๆ แล้วก็ต้องให้น้าเราไปส่ง
จริงเราเราต้องเสี่ยงนะเราก็ต้องให้น้าทุกคนเพื่อ
เพราะเรากลับลงไปไม่ได้ละ
ใช่
แม่งมันเจอดิ
โอ้ เบาๆวะเบาๆตอนนี้ต้องเบาๆนะมันยังตามมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูทางมันตามมาวะ
คือขาสั่นหมดแล้วผม
มันน่าจะไม่ตามมาแล้ว
โล่งใจนะที่มันไม่ได้ตามมา
มันก็น่าจะตกใจแหละมันตกใจเราก็ตกใจฮะ
ตกใจ ใช่ ผมเหยียบจนขวดเลยพี่
พอนะครับผมทุกคนถ้าเมื่อกี้นะไม่งั้นนะ ก็ตามที่เห็นนะพี่พี่
แล้วของพี่วัดอะเจอกันยัง
อย่างเลยน่าจะตกแถวตรงทางนี่แหละแต่ไม่เป็นไรหรอก
อืม ไปเราขึ้นไปกันเถอะ
ก็เป็นของชิ้นเล็กๆที่จะมาฝากหนาไงจะมาฝากย่านะ
อืมอืม ไปจะเราขึ้นไปละ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยวันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาใหม่ก็ได้แต่ทุกคนผมจะไม่มาทางนี้นะ
ได้ ยังไม่มาอีกแล้ว ไม่เสี่ยงชิบหาย
ทุกคนครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมโจรป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมีสาวด้วยมีหญิงสาวแล้วก็โจรป่านะทุกคน
ใช่นี่
ประมาณเนี้ย ก็แบบ มาทำอะไรกันไม่ดีในป่า คนนี้ ดูข่าวที่เรามาคือสูงมากนะทุกคนดูเนี่ยดูว่าข่าวดูไหลลูกเลยเนี่ย เนี่ย ดูดิ เรายืนแบบจะเทียบเท่าประมาณเนี้ยนะ ก็นะครับผม
นี่จัด
แต่ละวันนะครับผม คนมาเห็นแบบนี้ เหนื่อยมากเลยวิ่งขึ้นเขานี่เดินขึ้นเขาก็เหนื่อยแล้วนะ ต้องวิ่งอะไรไม่รู้อีกทุกคน
ต้องวิ่งขึ้นวิ่งหนีมันเลย
ใช่
ตกใจหมดเลย
วิ่งหนีอะไรไม่รู้อีกโอ้โหเหนื่อยกว่าเดิม
คือยิ่งตอนที่มันแบบเฮ้ยเฮ้ยแม่งผมมันตกใจหมดเลย
ตกใจเลยเออ
แทบวิ่งไม่ทัน
ก็กำลังผมกำลังจะซูมให้พี่ๆดูนะ คือแม่ง ตกใจเหมือนกันนะต่างคนต่างตกใจทุกคนประมาณนี้
ผมมันเสือกไปเหยียบเดินควรเนี่ย
เดี๋ยวที่มันไม่ตามมานะทุกคนถ้ามันตามมาเนี่ยเรานี่สวยเราแย่เลยนะทุกคน
มือไม้สั่นหมดเลย
ใช่
อ๋อ ตกใจหมด
คือเราต้องไปทางนี้ต่อน้องหลงนะใช่ปะ
ใช่เราต้องขึ้นไปข้างบนนู่นนะ
ใช่
ไป
พอนะครับพี่ ทุกคน
เห็นมันชันจริงนะทุกคนดูแบบนี้เลยนะมันชันนะพวกเขา
คนดู โอ้ เดินยากมากแต่เราต้องรีบ ไปด้วย
ยังขึ้นลำบากอยู่
ไปคือลำบากมากนะทุกคน
ส่วนมากเนี่ยตรงนี้เขาที่เขาจะพักกินน้ำอะไรกันเขาก็จะนั่งแบบนี้นะพักกินนุ่งพักกินน้ำ
ใช่ เนี่ยตามน้องหลงเนี่ยนะเขานั่งกินแบบนี้นะก็มานั่งพักก็เลยแบบ เอาเนี่ยเอาไม้ไผ่มาเป็นที่นั่ง
ใช่ใช่
นี่นะทุกคน
เราต้องเดินไป
ไปหน่อยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะลงข่าวเลยแหละ ก็เดี๋ยวเราปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะน้องหลง
ได้พี่
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวเพราะว่า
ไปเจอกันใหม่นะครับ พี เอฟซี
มาทุกคน
ทุกคน ก็วันนี้ก็
เพราะว่า
ต้องขอตัวลา พี เอฟ ซี ทุกคนกันนะ
เปลี่ยนแบบเลยนะ
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อันนี้ไม่ทัน
กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
กดติดตามให้กับช่องน้องวินคนเล่นกับผีด้วยนะครับ
ก็มีเพียงเท่านี้นะ
สวัสดีครับ
ยังไงฝากพี่ เป็นกำลังใจผมเลยนะ